เอาละครับ วันนี้เราจะมาขยี้เรื่องที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือการลดน้ำหนัก แต่เราจะคุยกันในมุมที่ลึกกว่าแค่เอ่อกินน้อยลง ออกกำลังกายมากขึ้น จากข้อมูลในนิตยสารอาชีพฉบับล่าสุด บอกว่านี่ไม่ใช่สมการแคลอรี่ง่าย ๆ นะครับ แต่เหมือนเราต้องทำความเข้าใจระบบปฏิบัติการของร่างกายเราเองเลย คือมีข้อมูลที่น่าสนใจมาก เปิดมาก็คือ ตอนนี้คนไทยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ มีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วน
ค่ะ เกือบครึ่งเลย
และกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของกลุ่มนี้ก็อยากจะลดน้ำหนักอย่างจริงจังด้วย แสดงว่ามีคนจำนวนมากเลยที่กำลังต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่ แต่ก็อาจจะยังไม่เจอวิธีที่อืมที่มันใช่และยั่งยืนจริง
ซึ่งนั่นคือหัวใจของสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นว่าการลดน้ำหนักที่ล้มเหลวส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่เราไปโฟกัสที่ปลายเหตุ
ๆ ปลายเหตุ
เลขบนตาชั่งนั่นแหละค่ะ แต่จริงๆ แล้วต้นตอของมันซับซ้อนกว่านั้นมาก มันคือเรื่องของสมดุลภายในร่างกาย ที่เหมือนกับระบบนิเวศขนาดใหญ่เลย ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียสมดุลไปทั้งระบบก็จะรวนไปด้วยกันหมด
ระบบนิเวศในร่างกาย โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ หมายความว่าเป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่แค่การหาทิปส์ลดความอ้วน แต่คือการไปทำความเข้าใจว่าเราจะเป็นคนส่วนที่ดีให้กับระบบนิเวศในร่างกายเราได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ
เพื่อให้มันกลับมาแข็งแรงแล้วก็สมดุลอีกครั้ง โดยเฉพาะการจัดการกับศัตรูตัวจริงที่ไม่ใช่แค่น้ำหนัก แต่คือไขมันที่เป็นอันตราย โอเคครับ มาเริ่มแกะรอยระบบนิเวศนี้กันเลย แหล่งข้อมูลบอกว่ามีเสาหลักอยู่ หก ต้นที่ค้ำจุนระบบนี้เอาไว้ ซึ่งก็คือพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
ค่ะ หก พฤติกรรมหลัก
แต่แทนที่จะมองเป็น list ที่ต้องติ๊กถูกไปทีละข้อ เรามาลองมองในมุมที่ว่าแต่ละเสามันส่งผลกระทบถึงกันและกันยังไงดีกว่าเนาะ
ใช่เลยค่ะ เสาหลัก หก ต้นที่ว่าก็คือ โภชนาการ กิจกรรม การนอน ความเครียด ทัศนคติ แล้วก็การดื่มน้ำ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือบทความไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแยกส่วนกันนะคะ
อือหือ
แต่มองว่าทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่ส่งผลต่อเคมีในร่างกายของเราโดยตรง โดยเฉพาะระบบฮอร์โมน ซึ่งเป็นเหมือนผู้ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่ความหิว ความอิ่ม ไปจนถึงการสะสมไขมันเลย
งั้นเรามาเริ่มที่เสาต้นแรกที่คนมักจะพุ่งเข้าไปจัดการก่อนเลยนะครับ คือเรื่องโภชนาการ ปกติเราจะได้ยินคำว่า calorie deficit คือกินให้น้อยกว่าใช้
ค่ะคำยอดฮิตเลย
แต่ข้อมูลนี้บอกว่าการหมกมุ่นกับการนับแคลอรี่เป๊ะๆเนี่ยอาจเป็นกับดักที่สร้างความเครียดโดยไม่รู้ตัว แล้วความเครียดมันเกี่ยวอะไรกับการลดน้ำหนักล่ะครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ เพราะเมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา
คอร์ติซอล
ว่ากันง่าย ๆ มันคือฮอร์โมนสู้หรือหนี ที่สั่งให้ร่างกายเก็บสะสมพลังงานไว้ในรูปแบบของไขมัน โดยเฉพาะไขมันที่หน้าท้อง
อ้าว
ดังนั้นการนับแคลอรี่ที่ตึงเกินไปจนเครียด กลายเป็นว่าเรากำลังสั่งให้ร่างกายเก็บไขมันมากขึ้นไปอีก ทางออกที่บทความแนะนำจึงเรียบง่ายและฉลาดกว่ามากค่ะ คือใช้หลักการจานอาหาร สอง หนึ่ง หนึ่ง
สอง หนึ่ง หนึ่ง อธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
มันคือกฎง่ายๆในการจัดจานอาหารค่ะ แบ่งจานออกเป็น สี่ ส่วน แล้วตักผักลงไป สอง ส่วนหรือครึ่งจาน
ครับ ครึ่งจานเป็นผัก
อีกหนึ่งส่วนเป็นโปรตีนดี เช่นเนื้อปลา อกไก่ และส่วนสุดท้ายเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอย่างข้าวกล้อง วิธีนี้มันเหมือนเป็นไกด์สายตาที่ช่วยให้เราได้สารอาหารครบ แล้วก็ควบคุมปริมาณได้โดยไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขให้ปวดหัว แถมยังช่วยลดความเครียดที่เกิดจากการคุมอาหารได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจากการต่อสู้กับตัวเลขมาเป็นการสร้างสมดุลบนจานอาหารแทน พอพูดถึงเรื่องความเครียดกับฮอร์โมน มันก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงอีกเสาหลักหนึ่งที่บทความพูดถึง นั่นคือการนอน
อืม
ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นคู่หูตัวร้ายกับความเครียดเลยนะครับ
เป็นคู่หูที่ทรงพลังมากค่ะ บทความชี้ให้เห็นข้อมูลที่น่าตกใจว่า การนอนน้อยกว่าที่ควรแค่คืนเดียว ก็สามารถปั่นป่วนฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวความอิ่มของเราได้แล้ว
แค่คืนเดียวเหรอครับ
ค่ะ มันทำให้เราหิวบ่อยขึ้น อยากกินของหวานหวานมันๆมากขึ้น ไม่ใช่เพราะร่างกายต้องการพลังงานนะคะ แต่เพราะสมองส่วนที่ควบคุมการให้รางวัลมันทำงานผิดเพี้ยนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แปลว่าการอดนอนแค่คืนเดียวอาจจะทำให้ความพยายามคุมอาหารมาทั้งสัปดาห์ พังลงได้เลยเหรอครับ เพียงเพราะฮอร์โมนของเรามันรวน
ใช่ค่ะ ภาพมันเป็นอย่างนั้นเลย คำแนะนำคือต้องนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง แต่ประเด็นสำคัญกว่าคือ คุณภาพของการนอนด้วย
คุณภาพการนอน
ใช่ค่ะ ถ้าเรานอนครบชั่วโมงแต่ยังเพลีย อาจจะต้องดูสภาพแวดล้อมเช่น ห้องต้องมืดสนิท อุณหภูมิต้องเย็นสบาย เพราะมันจะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่การหลับลึกได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายจะซ่อมแซม และปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆ นี่คือการตัดวงจรความเครียดและความอยากอาหารที่ต้นตอเลย
พอฟังแบบนี้แล้วอุ่นเหมือนกับว่า สิ่งที่เราทำตอนกลางคืนอย่างการนอน กับสภาวะจิตใจของเราคือความเครียดเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อการสะสมไขมันไม่แพ้สิ่งที่เรากินเข้าไปตอนกลางวันเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือแก่นของแนวคิดเรื่องระบบนิเวศเลย ทุกอย่างเชื่อมถึงกันหมด แล้วมันก็ไปเชื่อมกับเสาหลักอีกต้นคือ กิจกรรมหรือการออกกำลังกายค่ะ
ครับ
แต่บทความไม่ได้มองว่าการออกกำลังกายเป็นแค่เครื่องเผาแคลอรี่นะคะ แต่มองว่ามันคือการส่งสัญญาณที่ดีให้กับร่างกาย
ส่งสัญญาณหมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าการขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ คือการบอกเซลล์ในร่างกายว่า เฮ้ เรายังต้องใช้พลังงานอยู่นะ ช่วยเผาผลาญให้ดีขึ้นหน่อย และยังช่วยลดฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอลได้ด้วย
อ๋อ
คำแนะนำที่เป็นรูปธรรมก็คือ ออกกำลังกายความเข้มข้นปานกลาง ร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีต่อสัปดาห์ แต่หัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอ การเดินให้ได้วันละ แปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน ทุกวัน อาจจะให้ผลดีในระยะยาวกว่าการไปเข้ายิมหนักๆ แค่อาทิตย์ละครั้งแล้วก็หมดไฟไปค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงของเสาหลัก สามสี่ ต้นนี้แล้ว แล้วอีกสองต้นที่เหลือล่ะครับ การดื่มน้ำกับทัศนคติ มันเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศนี้ได้ยังไง
ถ้าเปรียบร่างกายเป็นสวน น้ำก็คือปัจจัยพื้นฐานที่สุดที่ทำให้ทุกอย่างทำงานได้ค่ะ บทความ list ผลเสียของการขาดน้ำไว้ชัดเจนมาก ตั้งแต่เลือดข้นขึ้นทำให้หัวใจทำงานหนัก ไปจนถึงระบบขับถ่ายของเสียติดขัด
ครับ
แต่ที่สำคัญกับเรื่องของเราโดยตรงคือ มันทำให้สมดุลของสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ในลำไส้ของเราเสียไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่าเจ้าสิ่งนี้มันสำคัญขนาดไหน
อืม
คำแนะนำง่ายๆเลยก็คือดื่มน้ำสะอาดให้ได้ประมาณ สอง ลิตรต่อวันค่ะ
แล้วส่วนเรื่องทัศนคติล่ะครับ ดูเป็นเรื่องนามธรรมมากๆ แต่บทความให้ความสำคัญมากเลย
เพราะมันคือทัศนคติของคนสวนไงคะ
อ๋อ
บทความเปรียบเทียบระหว่างคนที่มี negative mindset กับ growth mindset ได้น่าสนใจมาก สมมุติว่าคนสองคนตั้งใจจะลดน้ำหนัก แล้วเผลอกินเค้กไปชิ้นหนึ่ง คนที่มี negative mindset จะคิดว่า เห็นไหม ฉันทำไม่ได้หรอก พังแล้วล้มเลิกดีกว่าอ่ะ โอเค วันนี้พลาดไปไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราเริ่มใหม่ได้ บทเรียนวันนี้คืออะไร ทัศนคติแบบหลังนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวกำหนดความสำเร็จในระยะยาว เพราะมันทำให้เราลุกขึ้นสู้ต่อได้เสมอ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ สรุปคือ หก พฤติกรรมนี้ไม่ใช่กฎเหล็กที่ต้องทำตามเป๊ะๆ แต่เป็นเหมือนการปรับจูนระบบนิเวศในร่างกายให้มันสมดุล แต่เหมือนจะยังมีอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่บทความเรียกว่าเป็นกุญแจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยก็ได้ กุญแจดอกนั้นคือสุขภาพลำไส้ หรือที่เรียกว่าไมโครไบโอมค่ะ
ไมโครไบโอม มันคืออะไรครับ
ลองจินตนาการว่าในลำไส้ของเราคือเมืองหลวงขนาดใหญ่ ที่มีประชากรเป็นจุลินทรีย์นับล้านล้านตัวอาศัยอยู่
ล้านล้านตัวเลยเหรอครับ
ค่ะ เมืองนี้ล่ะค่ะคือไมโครไบโอม ถ้าในเมืองมีแต่พลเมืองดี คือจุลินทรีย์ดีเยอะ เมืองก็จะสงบสุข ระบบเผาผลาญดี อารมณ์ดี แต่ถ้ามีผู้ร้ายหรือจุลินทรีย์ไม่ดี เข้ามาอาละวาดเยอะเกินไป ทั้งเมืองก็จะปั่นป่วน ร่างกายจะอักเสบ เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และทำให้อ้วนง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
แปลว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปไม่ได้เลี้ยงแค่เรา แต่ยังเลี้ยงประชากรในเมืองนี้ด้วยล่ะครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ เราสามารถเพิ่มพลเมืองดีได้ด้วยการกินอาหารที่มีกากใยสูงๆ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดี
ครับ
หรือกินอาหารหมักดองอย่างโยเกิร์ต กิมจิ นัตโตะ ที่มีจุลินทรีย์ดีอยู่แล้ว หรืออีกทางคือการเสริมด้วยโปรไบโอติก ซึ่งก็คือการส่งกองทัพพลเมืองดีเข้าไปเสริมกำลังโดยตรงเลย การดูแลเมืองนี้ให้ดี คือกุญแจสำคัญที่ควบคุมระบบนิเวศทั้งหมดอีกทีหนึ่งค่ะ
พอเข้าใจทั้งหมดนี้แล้ว มันทำให้เห็นเลยว่า เป้าหมายที่แท้จริงของการลดน้ำหนักที่บทความพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การลดตัวเลขกิโลกรัม แต่คือการกำจัดไขมันที่เป็นอันตรายออกจากร่างกาย
ใช่ค่ะ และบทความก็แยกประเภทไขมันให้เราเข้าใจง่ายๆ สอง ชนิด ชนิดแรกคือไขมันใต้ผิวหนังหรือ subcutaneous fat อันนี้คือไขมันที่เราหยิบจับได้ตามต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง
ครับ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งก็สร้างปัญหาเรื่องรูปร่างและความมั่นใจ แต่ตัวที่ร้ายกว่านั้นคือชนิดที่ สอง ค่ะ
ตัวร้ายที่ซ่อนอยู่
คือไขมันช่องท้องหรือ visceral fat ค่ะ ไขมันชนิดนี้เรามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ค่ะ มันไปเกาะอยู่ตามอวัยวะภายในอย่างตับ ตับอ่อน ลำไส้ ลองนึกภาพมันเหมือนโรงงานผลิตสารพิษขนาดเล็กที่คอยปล่อยสารกระตุ้นการอักเสบออกมาตลอดเวลา
โห
ซึ่งเป็นต้นตอของโรคร้ายแรงมากมาย ทั้งโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันสูง เนี่ยคือไขมันเป้าหมายที่เราต้องกำจัดออกไปให้ได้ค่ะ
พอเข้าใจศัตรูตัวจริงแล้ว คำถามคือ นอกจากจะเป็นคนสวนที่ดีด้วยการปรับพกพฤติกรรมแล้ว บทความได้แนะนำเครื่องมือ หรือตัวช่วยพิเศษอะไรบ้างไหมครับ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับไขมันร้ายพวกนี้ได้ตรงจุดมากขึ้น
นี่ค่ะ บทความมองว่ามันคือเครื่องมืออัจฉริยะที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบนิเวศให้ดีขึ้นไปอีกขั้น เริ่มจากพื้นฐานคือ โปรตีนพืชและผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร ที่ออกแบบมาให้มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัมต่อมื้อ
ยี่สิบห้า กรัมเลย
ค่ะ เพื่อช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น ป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อระหว่างคุมอาหาร และยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญด้วย ควบคู่ไปกับวิตามินและแร่ธาตุรวม เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายจะไม่ขาดสารอาหารจนอ่อนเพลียค่ะ
แล้วเครื่องมือที่พุ่งเป้าไปที่การสลายไขมันโดยตรงล่ะครับ มีไหมครับ
มีสองกลุ่มที่น่าสนใจมากค่ะ กลุ่มแรกคือสารสกัดจากธรรมชาติอย่างสาหร่ายสีน้ำตาล หรือฟูโคแซนทิน และชาเขียวหรือ อี ซี จี จี
ครับ
พวกนี้ทำงานเหมือนกับการไปเร่งสวิตช์เตาเผาในร่างกายทำให้เกิดการสร้างความร้อนและดึงไขมันเก่าออกมาใช้มากขึ้น
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งล่ะครับ เหมือนจะมีคำศัพท์ใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ค่ะ คำนั้นคือ postbiotics หรือ postbiotic
โพสไบโอติก
ถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะคะ ถ้าโปรไบโอติกส์ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ คือทหารที่มีชีวิตที่ส่งเข้าไปในลำไส้ โพสไบโอติกส์ก็คือคลื่นสัญญาณหรือคำสั่งที่ทหารพวกนั้นส่งออกมาค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนคำสั่ง
ใช่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ทหารทั้งตัว แต่เราใช้แค่สัญญาณคำสั่งที่สำคัญที่สุดได้เลย ซึ่งบทความพูดถึงสายพันธุ์เฉพาะที่ชื่อ เอช ที บี พี แอล วัน ที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณโดยตรงไปบอกร่างกายว่า จงลดการสะสมไขมันในช่องท้อง และลดขนาดรอบเอวลง มันคือการสั่งงานที่ตรงจุดและเฉพาะเจาะจงมากๆค่ะ
โห นี่มันวิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้ามากเลยนะครับ คือเราสามารถส่งแค่ข้อความเข้าไปสั่งการร่างกายให้จัดการกับไขมันอันตรายได้เลย พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่ามันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีม
ใช่ค่ะ
ทั้งการปรับพฤติกรรมพื้นฐานให้ดี และการใช้เครื่องมือเสริมที่ตรงจุดเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศทั้งหมด ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้นะครับ การลดน้ำหนักที่ยั่งยืน มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการทำสงครามกับร่างกาย มาเป็นการทำความเข้าใจ และดูแลร่างกายในฐานะระบบนิเวศที่ซับซ้อน
อืม
ผ่านการปรับ หก เสาหลักในชีวิต ควบคู่กับการดูแลกุญแจสำคัญอย่างเมืองจุลินทรีย์ในลำไส้ โดยมีเป้าหมายที่แท้จริงคือการลดไขมันอันตราย ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนตาชั่ง
ถูกต้องที่สุดค่ะ และเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
คือข้อมูลทั้งหมดนี้นำเสนอแนวทางและเครื่องมือที่ชัดเจนมาก แต่สิ่งสำคัญกว่าการทำตามทุกขั้นตอนเป๊ะๆ คือการทำความเข้าใจหน้าที่ของแต่ละองค์ประกอบจริง ๆ ลองคิดดูว่าถ้าเรารู้ว่าการนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือการรีเซ็ตระบบฮอร์โมน หรือโพสไบโอติกไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่คือการส่งสัญญาณสั่งการที่เฉพาะเจาะจง
ครับ
ความรู้นี้จะให้อำนาจเราในการออกแบบแผนการดูแลสุขภาพที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองจริง ๆ ได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วความเข้าใจนี่แหละค่ะ คือรากฐานของความยั่งยืนที่แท้จริง
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากครับ หวังว่าการพูดคุยในวันนี้จะมอบทั้งความรู้และมุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกคนที่กำลังมองหาเส้นทางสู่สุขภาพที่ดีและยั่งยืนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ